สวัสดีค่ะพี่น้องพบกันอีกแล้วกับช่องช่อผกาคนสกล Channel ค่ะ พี่น้อง หน่อไม้เลี้ยงไปซื้อมาจากสวน เห็นปะ เก้าสิบบาทค่ะสามโล เห็นไหมดู เป็นนะพี่น้อง มันหมักแหนงมัน แกงแซ่บๆมันกิน ปอกก่อนเนาะพี่น้อง นะพี่น้อง ปอกอยู่ตะแคงนางปอกตะแคงข้างนอกนี่ มามามาปอกซอยเนี่ยหลายขนาดเลย ที่ท่านแกงเที่ยงอยู่มัน ซื้อมื้อเช้านี่ หมู่บ้านนั่นทัดไปหมู่บ้านโนนชนะ เจ้า สวนพระเจ้าค้าคักพี่น้องปลูกทุเรียนพร้อม ทุเรียนพระเจ้าหาปีแล้วทุเรียน คอยสั่งน้ำลาตลอด ลูกค้าประจำเพิ่น เฮ็ดเบอร์โทรเล่าอันเครื่องหนึ่งโทรศัพท์เครื่องหนึ่งข่อยพังหมดเบอร์เฮีย นั่นนี่ก็เลยไอ้ไปขอเบอร์ใหม่แล้ววางมือก่อนนะ เลยโทรสั่ง ต้องโทรสั่งก่อนพี่น้องเพราะว่าเราเก็บตอนเช้าโทรสั่งเขาเจ้าก่อนถ้าเทื่อมีตลาดมารับซื้อในสวนแล้วเลย โทรสั่งตอนเช้าๆเพิ่นก็ลุกเก็บให้แล้ว แหนงมัน ค่อยมักผ่าพี่น้องพี่น้องมักกันเด้อค่อยมักผ่าได้หน่อไม้ น้องคนก็มักทุบเนาะ ถ้าสั่งน้ำลาวนี่แล้วหูเลยดอกเขาจะเอาเหนียงมัน ค่อยมักหน่อมัน กินน้ำลาวตลอดจนฮอดไปเลยนาลุงนาไปเลยบัดนี้ค่อยสั่งตลอด เลยพี่น้อง พอดีแซ่บนี่ ผ่านี่แกง ว่าสิอัน ปอกเบิดนี่ล่ะพี่น้องแบ่งไว้อัน ต้มกินกับแจ่วพร้อมแกงพร้อม แกงอีสานอีสานเฮาเลยแกงเปื้อ สิบโมงได้เดี๋ยวนี้ อากาศเย็นๆพี่น้องตอนเช้ามาเย็นอยู่นี่ดังไฟผิงเมื่อเช้านี้ จี้ข้าวท่าไข่กินตอนเช้า กินง่ายๆ ปันลูกปันหลานกินกินแล้วก็แล้วไปไผไปมัน พอหลานนอน เลยลบมาถ่ายคลิปบ่ได้พ่อพี่น้อง อันนั้น หลายมือแล้ว จักสิถ่ายหยังพี่น้องเอ้ยเบิดหน้าแล้งหน้าหน้าละ หน้าแล้งเข้ามาแล้ว น้องหมาพี่น้อง น้องหมาข่อย จักผู้ใดเอามาปล่อยว่าสิบ่เลี้ยงแล้วเบิดน้องมีตังค์แล้วก็เหลือแต่บุญรอด จักไผลักเอามาปล่อยส่วนเนาะข่อยบ่ได้อยู่บ้านเนาะ ลูกสาวเลยโทรหา แม่จะมาเบิ่งหมาเด้อวะ จักผู้ใดเอาหมามาปล่อยเขาว่ามันเป็นไปได้อยู่บ่มันสิย่างมาหาเอง เฮือนข่อยทางนอกทุ่งพี่เด้ หมาก็ ฮอดอยู่บ่เดือนกว่าย่างต้องแตะต้องแตะเลยพี่น้อง ก็เลี้ยงเอาแหละตัวผู้ ว่าสิบ่เลี้ยงแล้วเบิดบุญรอดแล้วก็พอเลยบ่เลี้ยงแล้ว เอามาเลี้ยงแล้วขึ้นฮอดเขาเขาตายแล้วก็ ก็ต้องได้เลี้ยงเลยพี่น้อง กินข้าวหลายหลายหมาบ้านเฮานี่แหละ ปากมุมๆซะแล้ว มาอีกแล้วเจ้ากรรมนายเวรมาในรูปแบบของหมา <laughs> จักหมาจักแมววันนี้มาอยู่น้ำข่อย เลี้ยงไปนะพี่น้องเนาะ มันก็บ่กินปานใดดอก เหลือไปปลาถอกปลาทูแล้วก็ซื้อมาไว้ให้เขา ปลากระป๋อง เสียงคอยอยู่บ่พี่น้องคอยเว้า ก็ได้ซื้อไม้มาติดนะพี่น้องเนาะ ให้ยอดคนติดตามหลายๆก่อนพี่น้อง <laughs> ว่าอย่างผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ ข้อยเป็นคนเว้าอันเสียงแบบห้าวๆนะพี่น้องข้อยเคยเว้าจังซี่ เสียงก้องๆเสียงคือสาวสองลางคนว่าหมู่ว่า เสียงใหญ่ๆเคยเว้าจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ คนตรงคนเว้าตรง <laughs> บางคนว่า เพราะว่าหวานบ่เป็น เสียงบ่คือดอกว่าหวานก็ดี เสียงใหญ่ แล้วคนฟังเขาเจ้าเขาเจ้าก็ว่าม่วนม่วนเสียงเขาเจ้าค่ะนะ ว่าสิดัง ถ่านนี่แหละพี่น้องต้ม เพื่อสิแล้วได้พี่น้องเอ้ย บอกเขาดิ สายมากอะฮ้อนเริ่มฮ้อนเริ่มอ้าวแล้ว คอยซื้อไอ้ฟักทองมาแกงใส่เพราะ มีเพชรหล่อ แล้วก็อันปลาดุกสองตัวมาแต่เฮือนแม่ กับไอ้ปลาหมึกปลาหมึกแห้งอะไรพี่น้องเอามันจังนัว มันจะมีหมักไอ้บวบหมักบวบเพราะว่าน้ำหมักใส่เนี่ยเพราะว่ามันจืดแกงใส่หมักบวบแล้วแต่คนหมักเนาะ เพื่อนสุยเอ้ยมาดามสุยมาปอกซอยแน่นี่เฮ้ย มื้อใดมาโทรมาบอกเด้อ <laughs> นะปอกซอยแน่นี่อีกนี่หลายขนาด เจ้าเห็ดคอกหมูตอกป๊กป๊กเป๊กๆอยู่เนาะ ปล่อยเอาหลานนอนคันสันนายมามั่วหน้าด้านไม่ได้ไปเรียนเกือบอาทิตย์ละ นายบ่สบายเป็นหวัดอากาศเปลี่ยน เดี๋ยวสิแล้ว ก็สิแบ่งไปปันอัน เงินนายกินพร้อมปันยาย ปันดาราข่อยพร้อมยายเฮงบอกว่าดาราว่าแกงหน่อไม้ปันกินเลยเด้อ ลาว่า <laughs> สิแบ่งไปให้ลาวอยู่ดอก ลาวหัดกินเฮ็ดบ่ได้เขาก็ แยกต่างหากไว้ให้ลาวแล้วเขาก็ยังใส่พริกอีก ถ้ากันไปซื้อเมื่อเช้านี่กับหลานเพื่อเลี้ยวเวียกค่ะเกือบเก้าโมงเนาะข่อยไป สวนไปประมาณไอ้จากนี่ไปประมาณฮอดอยู่หกหกโลข่อยคิดว่าประมาณหกโล สวนไผ่เขาเจ้า อีกหมู่บ้านหนึ่ง กลับมากับมาหาเอายานอกยานางเฮือนพี่สาวซื้อ เครื่องเคียง พร้อม แนวอัน ใส่แกงหน่อไม้เองนะพี่น้องถ้าเครื่องบ่ครบผมบ่อยากแกงเด้มันบ่แซ่บ บ่ได้กินโดนแล้วแกงหน่อไม้ก็ดี อาหารโปรดข่อยแล้วพี่น้องในแกงหน่อไม้เมื่อก่อนเนี่ยข่อยแกงอันอาทิตย์หนึ่ง ว่าอย่างนั้นสาม ไปสามสี่ไปเทื่อ ตะกี้อันอยู่กรุงเทพมันมากขนาดแกงใส่ตู้เย็นแล้วก็มาอุ่นไว้ อุ่นกินเย็น ทุกมื้อนี่เลย ไปเต้าลงแน่ บ่ปานใด กับแนวกินโปรดเขาเลยนี่พวกแกงหน่อหมอกหน่อไม้นี่ แหนงพอดีแซ่บๆพี่น้องนี่ ผ่าแกงเลย นี่ นี่พี่น้อง พอดีแกงค่ะ เมื่อนั้นก็ซื้อหนังน้ำอามาไว้ แล้วขายหมูแล้วหนังแบบว่าเราต้มไว้นะพี่น้องเขาบอกเขาจะมาไว้อันกับแกงขี้เหล็ก เก็บยำกินไว้ แกงขี้ขี้เหล็กพุ่นละ เมื่อใดพุ่นละสิไปหาเลาะเก็บเอา ในตลาดก็ซื้อได้อยู่แต่ว่าอยากไปหาเก็บเอานะเก็บมาต้ม ซาเห็นอยู่เลาะอัน ทางเลาะหยังแถวหมู่บ้านเขา แกงใส่หนังเค็มเนาะ นี่หนังหมู แต่ว่าเขาบ่กินเนื้องัวนะ มาไปมาหน่อยช่วงนี้มันกำลังกัดมันกำลัง คันเขียว โอเคเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาหาพี่น้องแป๊บๆค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะเด้อ มาหาพี่น้องแป๊บๆว่าอย่างที่พลาดไปก็ขอโทษขออภัยค่ะ บ๊ายบายแล้วพบกันใหม่ค่ะ